มาดูจ้ากินข้าวเช้าด้วยกัน ใส่เอวใส่ได้กัน โอเคเหรอเลยวะ แต่พุงก็ยุบเลย พุงยังไม่ยุบเลยคุณ ข้าวเช้าผัดถั่ว มีมันเทศด้วยเอาไข่ดาวมาด้วยจืดปะ เปิดไฟป่ะพี่มืดมืดมืดปะ จืดไหม พี่ว่านิ่มบ่ล่ะพ่อได้บ่อืมเขาเองสามกรัมแต่มันกับบ่เท่าไรดอกเนาะมันมีฝุ่นมีอะไร น้องขอดขอด จืดหน่อยนึง บ่ใส่พริกหลายอย่างมันไม่เผ็ดอย่างก็เผ็ดอยู่
เอาเขาอะไรซอสไข่ด้วยนะ
เอาเขาไปซื้อเป็นกิโลมาผสม
กิโลเดียว
เอออันนั้นสองแก้ว สองแก้วแล้วก็อีกหน่อยนึงอันนั้นท่านได้ลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองก็ได้ลองขูดๆดูอีกรอบนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซื้อมันผสมมาแหละวันจันทร์มันแข็ง นี่หมูเนาะพ่ออะไรอยู่เนาะอืมพ่ออะไรอยู่ พี่กระดูกอัตราส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาขาวสาวให้อันแข็งให้
เหมือนข้าวไข่กัน
ไม่อันอันนี้ถุงฝ่าต้องลองถุงฝ่าก่อน อืมใส่ได้อยู่เนาะให้รับมันจำจำเขาเขาหุงขายเลย แต่เขาเองจะนิ่มกว่าใช้หุงสมาธิเองแต่นี่มันอยู่พี่ซื้อในถุงมาเลยมันจะมีเม็ดจะเป็นเม็ดแบบลึกๆหน่อยนึง
แล้วก็ผสมขาย เหมือนขาย
อืม เมื่อไรผสมหลอดมันเขาก่อน ถ้านี่ต้มจืดให้เพื่อนเพื่อนจะกินบ่ล่ะน้องมีเพื่อนบ่กินค่ะพ่อ หมูก็มีได้นะหมูก็มีไอ้นั่นก็มี หมูก็มี เต้าหู้ก็มีทั้งสองอัน
ลองกินนะ
เลยเนี่ย ไม่กินก็อร่อย
ทำต้มอะไรต้มอะไร
นี่ไหนแม่ผัดกะเพราให้ มักบ่คือกันเนาะ มันมาจอยหน่อยแต่ว่าสบายแม่ต้องต้มให้กินเงาะกินเขาหุง เอาถึงเงาะมันกินกับข้าว อยากนั่ง น้องบ่ใส่กางเกงให้มันร้อนขา เป็นบาปนะ
บ้า
อืม มันร้อนน้ำเดี๋ยวแม่ไปตั้งมันร้อนน้ำก่อน อืมรับของมาหลายเถอะเนาะเอาไปหมด พอพี่มาแล้วก็ กินเบียร์กินกับหมูเราดีดีคนหนึ่งต้องใส่ทำช่วยทำคนไหนเดียวกันแท้ มาหลังนี่นะ มันเรากินเบียร์สิงได้พี่
อืม
อืม ไม่ได้กินไม่ได้กินเบียร์ค่ะ
สิง
อืม
ไปลองสี
อืม
มาลองสี
จะแบบคนเขาเคยเห็นคนเขากินเบียร์นะคือพวกคนเฒ่ากิน มีพวกที่เกิดพวกปลูกในก่อน เบียร์ช้างเบียร์แต่ก่อนที่โอ้ยมันมีน้องมีช้างเนาะช้างก็สิงเนาะ ช้างก็เป็นขวดสีชาเนาะมันจะเป็นสีเขียว พอขึ้นมาเบียร์สิงอร่อยกว่าเด้ คุณภาพกว่า แต่มันแพง อันนี้มันอ่อนมันก็คือหนังไม้นะ มันอ่อน หนังไม้ไม่ค่อยชอบไข่ชอบหมู ชอบปลาน้องนิ่มชอบไข่ อืมคุณยังไงพิเศษอย่างไรเลย แต่ไม่ตรงไปสามสี่คนเนาะ ไม่ตรงของเพชร แม่น้องเพชรว่าแม่น้องเพชรว่าโอ้วันนี้มีแม่มารับไม่ดื้อเลยเนาะ ทุกวันอยู่วิ่งจุดจิ๊ดจุดจิ๊ดจุดจิ๊ด ไปได้ยกเขามาผสม น้องไปเลยลองเอาแข็งผสมเลยน้องเอาอยู่ผสมอันมา
อืม อืม
ขายพักเป็นตัวด้วยเลยเนาะ บ้านน้องเม่นหิวน้ำมันอาจจะท้องแห้งเจ็บคอพอลงรถแม่ไม่หิวน้ำทางแรงเลย เอาไปซื้อน้ำหายน้ำมาให้เราซื้อไม่เป็นไรป้าซื้อให้ซื้อใส่ลูกเออเดี๋ยวไปซื้อน้ำปลาไม่รู้ทำไง ไปขายพัก แท็กซี่แบบขอใช้ฉายา เอาใครรู้บ่
เอ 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 เออืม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  อืม อืม
ก็เป็นที่เสียงรถขึ้นตามาเลย
มาแล้ว
หืม
แล้ว
อ่าเปลี่ยน
มาแล้ว
ที่เป็นเกิดบ้านเลย
ไปไหน อืม
เนี่ยทุกที่น้องซื้อมันแต่ขาวกว่านี้วันนี้มีแบบน้อยๆน้องก็เลยถามคุณว่าท่านเขตบ้านเนี่ยจะว่ามันสีแบบไหนน้องก็ลืม
อืม
มันหวยไล่ออกสี่ศูนย์หรือเปล่าเนี่ย
อืม
มันหวยไล่ออกสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หรือเปล่า น้องฝันเจ้าเขาซื้อของ
อืมอืม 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 เอ เอ๊ะมาทางไหน อืมอืม อืม
น้องโค้งเนี่ยงานวันละ
อื ม อืม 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 เอ๊ะ อืม
สงสัยเขาจะบอกให้ตัวรถฟังข้างนี้ล่ะ ห้างของบ้าน ในตอนเขารถอยากจะจอดฟังข้างนี้ แล้วไม่เห็นก็ห้างให้จอดถ้าใครจอดให้จอดเรื่องไปข้าง ข้างปลา เกษตร
ฟัง
อืมฟังเขาเปิดปัญหา แล้วก็ไม่คืออัพจอดสามคันเลยเดี๋ยวนี้ มันจอดไปทั้งคืนแล้วเลย จอดพอแล้วนี่เราพอเนาะ
สิบล้อมัน
ทุกที่น่ะจอดวางนี่ไงทุกที่น่ะซิปนี่อันน้องฮักไว้นะไม่ให้กินได้น้องฮักไว้ ทุกที่ซิปหล่ออันอะไรน่ะจะจอดทั้งเนี่ย พ่อมองทำไมเดี๋ยวเพื่อน แต่เป็นมอง
เก้า
อืม
แซ่บดีเนาะ
อืมแต่พี่ต้องเอาที่ว่าอันบัวขาวแดงนี่มันเหมือนมันเทบานเองเลย อ่ะอ่ะบอกพี่อยู่ อืม น้องเห็นหัวค่ะนะ สีขาวก็ขาวนะน้องมันเนาะ บางที่น้องเลยมากขาวล้วนเลยอ่ะ เนี่ยเองพี่เป็นเพื่อนน้องจะขาวล้วนเลยไอ้มันออกเหลืองๆอ่ะ มันออกมาจมที่ออกเหลืองๆที่บ้านหอยมาค่ะ เห็นบ่อืม
เอเอ
อ่ะเหลืองอร่อย
อืมอืม
อืม
อืมอืม
อ่ะไปคลิปกันเด้อ
อืม
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
เออเออ อืมอืม